สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนวิกกี้ประกาศข่าวดีจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวนอกวงการวิกกี้พิมลยาโดยทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานตามแบบประเพณีไทยอย่างชื่นมื่นและดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมากล่าสุดนับว่าเป็นข่าวดีรับวันแม่เลยทีเดียวเมื่อวิกกี้ได้โพสต์ภาพน่ารักสัญลักษณ์รูปหัวใจตรงท้องประกาศเรื่องราวดีๆกำลังตั้งท้องเตรียมพร้อมเป็นว่าที่คุณแม่ป้ายแดงแล้วโดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูกเป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักสองท่านคุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระของลูกรวมถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพและในปีนี้จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่พิมพ์ตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาวิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาและความกตัญญูนะคะกอดกอดกอดพร้อมแท็กถึงหนุ่มเวียร์และคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ด้วย แฮชแท็ก ครอบครัวคณารถ แฮชแท็ก Our New Life Chapter Begin งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงมือใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ